สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งซีซั่นสองนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมคราวนี้เห็นกงล้อแบบนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับผมจะกำหนดกงล้อนะครับผมเพื่อกำหนดทิศทางว่าผมจะเล่นสไตล์ไหนนะครับเราจะเล่นแบบในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปกดกันเลยดีกว่านะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาสามารถมีข้อแนะนำหรือเสนอว่าอยากให้มีกงล้ออะไรเพิ่มนะครับก็สามารถที่จะ เล่นได้นะครับก็สามารถแจ้งคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนั่นเองครับโอ้ตามใจอย่าได้แคร์ก็จัดไปดีครับ <laughs> จัดไปดีครับโอเคครับจะตัดภาพไปที่เกมกันเลยกันนะครับผมอ๋อก่อนที่จะรับชมเกมนะครับผมผมมีคอร์สแนะนำมามาแนะนำเพื่อนๆนะครับคอร์สนี้เป็นแบบออนไลน์นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอนะครับผมเป็นวิดีโอการสอนเรื่องแต่ละเรื่องนะครับไม่ใช่เป็นคอร์สโดยการเรียนกับผมนะนะครับผม ก็ บอกเลยว่าใครรู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองรู้สึกว่าเล่นมาพักหนึ่งแล้วก็ยังรู้สึกไม่พัฒนานะครับผมหรือว่าขาดอะไรบางอย่าง นะครับผมเพราะว่าบางบางทีอ่ะการเรียนการที่เราเล่นไปช่วงหนึ่งอ่ะมันจะปุ๊บแล้วมันก็จะตันอยู่แค่นั้นแล้วก็จะเริ่มตกลงนะครับเราต้องใช้อาศัยเรื่องของการตกตะกอนนะครับผมถ้าเราปูพื้นฐานได้แน่นฐานเราแน่น ยอดก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ประกอบด้วยนะครับผมคอร์สปูพื้นฐานชุดที่หนึ่งชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามนะครับผมชุดที่หนึ่งเรื่องของการเปิดเกมชุดที่สองเรื่องรูปร่างและชุดที่สามเรื่องของกลยุทธ์นั่นเองนะครับผม ก็ผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าเพื่อน ได้สามชุดนี้ไปแล้วก็ทำความเข้าใจสามารถเป็นระดับหายดั้งได้แน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วพัฒนาไปสู่สูงสูงขึ้นได้ด้วยซ้ำนะครับ อ่าอ่าและอีกอย่างนึงก็คือหมากต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆบางที ก็งงว่าเอ้ยเวลาเราเรียนโจสกิไปแล้วนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเออ มันต้องทำไงต่อนะครับผมการเล่นชุด เพราะพื้นฐานอย่างเงี้ยนะครับผมมันเป็นการปูพื้นฐานให้แน่นใช่ไหมส่วน after โจสกินะครับหรือหมากต่อเนื่องจากโจสกิเนี่ยมันเป็นการ ช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับให้เราไม่ต้องอ่านหมากนะครับผม นะครับเวลาเล่นจริงเราสามารถรู้ได้เลยว่าตำแหน่งนี้สามารถเล่นเป็นนี้ได้นะโจสกินี้เล่นเป็นนี้ได้นะอันนี้ผมปล่อยฟรีไปตั้งแต่รูปที่หนึ่งนะครับผมสองส่วนรูปสองถึงสิบหกก็เพื่อนๆก็ ไม่ได้ปล่อยนะครับผมก็ลองไปหาดูรูปที่หนึ่งดูได้ดูนะครับผมละเอียดมากนะครับแค่รูปเดียวก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับผม โอเคก็ตามกติกาเช่นเคยนะครับก็เพื่อนๆอยากได้ชุดไหนก็แคปนะครับผมแล้วก็ส่งมาทางที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยเป็นทางที่เพจนะครับผมหรือว่าจะแท็กส่วนตัวก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพที่เกมกันเลยดีกว่า เอาละครับผมวันนี้ผมเล่น ไอ ดี สีดั้งนะครับผม ไอ ดี Fistop นะครับปะทะสีดั้ง เช่นกันนะครับประเทศเกาหลีนะครับผมอันนี้ผมเล่นตามใจฉันใช่ไหมงั้นผมก็จัดเลยครับ อ่าถ้าจำได้ฉันผมก็เล่นเม็ดนี้ครับโอ้เขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมผ่ากลางก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับใครอยากสนับสนุนของเราก็ที่ได้ที่เบอร์ข้างล่างได้เลยนั่นเองนะครับผมสามารถ donate เป็นค่าน้ำค่าไฟได้นั่นเองนะครับผม โอเคอ่านี่ก็ตามปกติครับเราเขาเล่นตรงนี้ใช่ไหมเราเล่นตามโจปกติเลยครับผมอันนี้ผมเล่นขอเล่นเส้นสีแล้วกัน จริงๆแล้วตอนเขาบุกมาตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมสามารถเล่นตรงนี้ล้อมมุมได้อีกทีหนึ่งโอ้ เขาล้อมเลยเหรอ จริงๆผมอยากเข้าสามสามเลยนะ เออผมเข้าสามสามเลยแล้วกันขอเช็คประวัติเขานิดนึงอืมประมาณสี่ดั้งกลางๆเกือบเกือบค่อนข้างไปแข่งนะเพราะว่าเหลืออีกหกเกมนะโอเคเขาล้อมตรงนี้ใช่ไหม อ่าอย่าบอกว่าเขา double ฮาเน่ โอ้ถ้ามาอย่างนี้ผมชอบนะ อ๋อฮะโอเคอ่ะ ตรงเนี้ยออกมาเห็นไหมครับตรงเนี้ยตอนเราอยู่เส้นสี่เราไปสามารถไปตรงกลางได้อย่างผมขอเล่นตรงนี้ก่อน เพื่อเพื่อที่เตรียมและเตรียมเตรียมที่เราจะสามารถเล่นได้ตรงนี้ผมขอค้ำบ่าเลยครับ หลักการง่ายๆครับเราเอาพื้นที่แยกพื้นที่มุมใช่ไหมแล้วเราทำให้ข้างนอกเนี่ยได้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับเราก็สามารถเล่นได้ละ นะครับอันนี้ตอนนี้สีขาวผมรู้สึกว่าสีขาวไม่รู้สึกจะไม่ค่อยดีนะนี่ผมว่าเล่นนี้ดีไหมปึ๊บชึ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 บ ชึบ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  อือฮึ อืม กำลังคิดอยู่เล่นนี่อ่ะ อืมอ่าอ่าโอเคเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้ โอ้โหไอ้ตัดแบบเนี้ยเราไม่ควรตัดนะครับเพราะจริงๆแล้วผมมาขายได้นะครับผม อันนี้ไม่ควรตัดเลยจริงๆนะถ้าเราเล่นนี้จริงๆเออผมขอผมกำลังคิดอยู่ถ้าผมอัตลิชึบเขาอัตลิสวนกลับปุ๊บเรากินชึบ ใช่ไหมผมต่อออกทีนึง โอเคผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมเล่นนี่ดีกว่า โอ้อันนี้ผมขอนี่เลยครับถ้างั้น <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยออกมาผมดีกว่านะครับผม รูป shape ผมมันมี shape อะนะครับอันนี้เขาน่าจะเล่นทะแยงปะ อ่าว่าแล้วเชียทะแยงอันนี้คือใหญ่มากนะครับยังไงเราก็ต้องรับก่อนนะครับ แต่ด้วยจากตรงเนี้ยเรามี shape อยู่แล้วเนาะ คือตายยากอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เพราะงั้น ผม happy นะกับพื้นที่ตรงนี้นะ เออผมรู้สึกผมชอบ อือฮึโอ้ไม่นี้เขาไม่เขาเล่นเส้นสามบ่อยจังเลยจริงๆการเล่นเส้นสามบ่อยๆไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อืมอันนี้เขาถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาปิดตรงนี้หรอ อืมฮึ อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นอะไรแถวๆนี้ดีไหมเพราะว่า save พื้นที่ข้างบนตรงนี้ด้วย แต่จริงกระแทกก็ไม่เลวนะ <laughs> แทกไม่เลวเพราะว่าข้างนอกอ่ะมันมีหมากของผมค่อนข้างเยอะนะครับ อืม อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเล่นนี่ดีหรือเปล่าหรือเล่นนี่ดี ถ้าเล่นนี่ชึบชึบเชื่อมอือหือ เชื่อมเล่นตรงนี้ อ๋อฮะคือตอนเนี้ยเขากะเล็งตรงนี้อ่ะผมนะครับตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ถ้าเราไม่เล่นปุ๊บเขาก็จะถอย มางั้น ถ้าแต่ถ้าเล่นนี่หรอ ถ้าเล่นนี่ มันผมขอเล่นมินิแล้วกันนะครับ อือฮึ แล้วก็อืมขอกระโดดนะครับ คือตรงกลางเราเริ่มเริ่มจะค่อนข้างโอเคโอ้ เขามาบุกแบบเนี้ยจริงจริงต้องบอกว่า บุกแบบเนี้ยไม่ค่อย work นะครับผมมาเล่นบุกเนี่ยเห็นไหมเพราะเส้นผมค่อนข้างเล่นขึ้นมา ถ้าผมกระโดดเรื่อยๆเรื่อยๆตึ้ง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  อืมแต่ถ้าผมเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาเล่นนี่ปุ๊บเราเล่นถอย ถอยอีกทีนึง ถ้าเล่นนี่เล่นนี่เราเล่นนี่ อืมฮึ อืม สองสามสี่ สามสี่ อืม โอเคผมว่าได้อยู่นะคือตรงนี้ผมก็ให้มันเสริมกับการรักษาตรงนี้ด้วยแล้วผมก็เบียด ถ้าผมปิดล้อมธรรมดาเนี่ยเขาก็จะกระโดดดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับมันก็ อืม โอ้ทีนี้ถ้าตึกตึกเชื่อมอัตลิตลิออกมา อ่าฮะ ถ้าเราเล่นเบียดเหรอปุ๊บชึบถ้าเล่นนี่ชึบเราเล่นนี่ตัดอัตลิอัตลิ ต่อตรงต่อตรงนี้ตึ้งตึ้ง แล้วก็ตัดโชะเล่นนี่ อืม อืม หรือว่าผมจะเล่นนี่ดีแล้วก็อัตลิชึกชึกแล้วออกมาชึกแบบนี้เหรอ อืมแต่ถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บเล่นต่อโดนตัดแน่เลยชึ่งจึงอัตลิตัดโชะ อ๋อฮะอัตลิ นี่แล้วต่อออกนี่โอเคได้อยู่ครับอันนี้ผมเล่นนี่แหละ โอเคตรงนี้ผมเล่นได้อยู่ โอเคนายตัดเรารู้อยู่แล้วโอเคครับเราเชื่อมครับเชื่อมครับ อ๋อ เฮ้ยผมนึกว่าเขาจะตัดทิ่มตรงนี้นะเขาเล่นอย่างนี้มาก็ อืม อ่ะรักษาตรงนี้ก่อนละกันนะครับ จริงๆก็ ตรงนี้เขาจะตัดผมมาตรงนั้นน่ะอืม โอเคผมรักษาตรงนี้ก่อนคือตรงเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกล้อมนะเพราะฉะนั้นน่ะ เราอ่ะ ต่างหากที่แบบว่า <laughs> เป็นฝ่ายที่จะกินเขานะฮะ <laughs> ผมว่าอย่างเงี้ยเราเขาถูกล้อมเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อืมอันนี้เขาโดนล้อมแล้วเนี่ยเห็นไหมเขายิ่งล้อมเขายิ่งทำลายผมตรงนี้ไปก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็จะได้จากข้างนอกเข้ามาแทนอันนี้ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ออกมาผม น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าฮะ อืม ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นนี่ดีไหม แต่เล่นได้นะผมว่าเล่นตรงนี้ได้แต่ผมขอเล่นตรงนี้ก่อน ว่าขอเขาจะเอายังไงเนี่ย อ่ะผมขอเล่นนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเขาทีมผมค่อยเล่นตรงนี้ค่อยค่อยเล่นตรงนี้โอ้ เขาเดินเร็วเกินไปอ่ะอืม เล่นนี่เหรอ เฮ้ย อะไรวะนี่เดี๋ยวก่อนนะถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหมเขาถอยนี่ชึบแล้วเชื่อม ตัดโชโชไม่ได้เขาเขา เขาหรือเขาจะต้องทำอะไรอ่ะ อ่าฮะแต่ถ้าผมเล่นก่อน ถ้าผมเล่นตรงนี้ก่อนเขาเชื่อม ถ้าผมเล่นนี่ เขาเล่นนี่ เอ๊ เอาไงดีเนี่ย <laughs> ดูเหมือนแต่ถ้าเราเล่นตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บเขาเล่นตรงนี้ปุ๊บเราตัดเราก็ตัดนี่ใช่ไหม ผมตัดอยู่แล้ว อ่าฮะเขาเล่นถอยใช่ไหม อ่าถ้าถอยปุ๊บผมอัตลิกินเลยจึงสอง สี่ห้าหกโอเคผมกิน ผมกินเสร็จแล้วเขาน่าจะเล่นแถวนี้ไหม แถวนี้ หนึ่งสองเหมือนจะ รอดอยู่นะ นะผมขอเล่นนี้ก่อนเพราะยังไงจริงๆแล้วตรงนี้ขอให้เขาเชื่อมไปก็ไม่ได้ ไม่ได้สถานผมอยู่ดีนะตัวนี้ก็บันไดผมด้วย โอเคอันนี้ก็น่าจะตัดป่ะ กิน อยู่วับ อืมฮึ อืม ถ้าเราตัดตรงนี้ชึบอัตลิชึบเราเล่นนี่ชึบ เขา เล่น ชึบเรากินนี่ชึบ ตรงนี้ก็จะหลอดตรงนี้ชึบ อืม ผมว่าตรงนี้ผมยังน่าจะเล่นได้อีกรอบหนึ่งนะ ใช่ไหมโจมตีปิดล้อมใช่ไหมครับน่าจะได้อีกรอบหนึ่ง โอ้นี่ผมล้อมแล้ว <laughs> นี่ผมล้อมแล้ว อืม นานี้ ตอนนี้ผมก็พยายามล้อมเขาอ่ะนะ อันนี้ก็ ไม่ค่อยอะไรบ้างผม เล่นตรงนี้ชื่อ ผมน่าจะปิดล้อมได้อยู่นะ อืมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า อ่าฮะ ก็พยายามปิดล้อมมันเนาะ <laughs> โอเคน่าจะ ได้อยู่นะ โอเคนี่ผมก็ถอยครับเนี่ยเดี๋ยวตรงถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้เริ่มมีรอยตัดละชึบชึบถึงเห็นไหมเริ่มมีรอยตัดละ โอ้โห my god นายเล่นอย่างนี้นายเสี่ยงมากเลยนะเนี่ย อ่าฮะอันนี้ผมจะทิ้งมือดีไหมอ่ะ เพราะว่า ถ้าเขาเล่นมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเล่นนี่ปุ๊บชึบชึบชึบอัตลิตัด อืม แต่เม็ดเนี้ยเราสามารถที่จะขู่กินตรงนี้ได้นะเป็นเป็นรอยตัด นะครับอืม โอเคโอเคผมขอเล่นรักษาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม เขาไอ้จริงๆเขาอ่านหมากหรือเปล่าจริงๆเพื่อนๆต้อง โอ้ยถ้าเพื่อนไม่ได้อ่านหมากอย่างเงี้ย เล่นไปก็น่าจะแพ้นะครับเอาแต่เดินอย่างเดียวเลยนายตกมาจากห้าดั้งหรือว่าสามดั้งเนี่ย ผมขอทายเลยว่าเป็นสามดั้งแล้วนะ นายเล่น ไม่คิดเลยแล้วเดินเร็วด้วยนะ โหตกจากห้า อุบะ ตกจากห้าดั้ง โอ้ถ้าตกถ้านายตกจากห้าดั้ง อืมเอาไงดี ให้เขาอยู่อีกสักรอบไหม <laughs> ให้อยู่สักรอบไหมอ่ะ อ่ะดูที่อ่ะ เนี่ยจบเกมจบไวเลยอ่ะ นายไม่อ่านเลยอ่ะโอ้ยถ้านาย อือหือเนี่ยเอาแต่แบบจะเดินอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยเห็นปะเวลาเรามีกำแพงนะครับผมเราก็สามารถแบบพยายามล้อมๆอะไรเงี้ยก็ได้ละอืม อ่าอย่างเงี้ยปุ๊บออกมาโอ้โอ้โหจะเล่นนี่เหรอชึงชึง อายาชึงเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเล่นอัตลิใช่ไหม เดี๋ยวก่อนถ้าเราอัตลิทริปเขาเชื่อมใช่ไหมเราอัตลิตรงนี้ปุ๊บเขาเล่นชิมแล้วก็กินเนี่ยเออ ถ้าเล่นนี่ใช่ไหมถ้าเล่นนี่ถ้าเล่นนี่ปุ๊บเขาเชื่อมตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเล่นเชื่อมตรงนี้ปุ๊บเราก็ตะลิตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะต่อลงเราก็จะเล่นนี่ อืม แต่ด้วยด้วยด้วยจากตรงเนี้ยเนาะ ผมขอ อ่ะผมขอดูหน่อยว่าเขาจะเล่นยังไงอ่ะ อ้าว ถ้านายกินแบบนี้ ถ้านายกินนี้ผมขอกินก่อนแล้วก็ถ้าเขาจะกินตรงนี้ผมผมค่อยเล่นตรงนี้แล้วกัน อ่าฮะโอเค อ่าตรงนี้เขามีหนึ่งห้องแล้วใช่ไหมครับแล้วผมค่อยมาสกัดห้องตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะแบบ น่าจะรอดเลยเอ้ยนะเขาน่าจะตายเลยนะครับน่าจะตายเลย อือฮึ เฮ้ยอย่าบอกรอดอีกนะ <laughs> ไอ้บ้ารอดอีกเหรอโอ้ยนี่ทำอะไรเขาเนี่ย เล่นนี่ชึบเขาเชื่อมตรงนี้ชึบเราเล่นนี่ สองสาม โอเคงั้นผมขอเชื่อมก่อนโอเค ตรงนี้น่าไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็ต่อมากินได้เลย อือฮึ เนี่ยเขาเดินไม่คิดเลยนี่ ร้อยสิบเอ็ดเมตรแล้วนะเจ็ดนาที โอ้ยตาย ถ้าเพื่อนๆอยากจะพัฒนานะครับผมขอเลยผมขอเป็นกำลังใจกับน้องๆนะครับผมหรือเพื่อนๆนะครับ ความสำเร็จนะครับผมมันไม่ได้มาจากการที่เราเล่นอะไรเยอะๆนะครับไม่ได้มาจากการที่เราทำอะไรเยอะๆนะครับ มันมาจากความที่เราทำสิ่งหนึ่งนะแล้วความตั้งใจนะครับอย่างกระดานเนี้ยผมมองได้เลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเลยร้อยสิบกว่าร้อยสิบกว่าเม็ดแล้วอ่ะยังเจ็ดกับยัง เพิ่งเหลือเจ็ดนาทีอ่ะ มองบอกว่าอะไรเขาเดินเร็วมาก เขาเดินแทบไม่ได้คิดเลยอ่ะนะครับผมแล้วอย่างเงี้ยเขาจะพัฒนาได้ไงถ้าเพื่อนๆอยากหรือน้องๆอยากพัฒนาครับผมกำลังใจให้นะ อ่า อุปสรรคนะครับผมเราจะ งดงามขนาดไหนหรือเป้าหมายอ่ะหรือความสำเร็จเราจะงดงาม หรือว่าความความสำเร็จเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับมันอยู่ที่เราอ่ะ มีอุปสรรคผ่านมาขนาดไหนนะครับหลายๆคนท้อ ว่าหลายๆคนแบบเล่นแล้วก็รู้สึกไม่พัฒนาผมขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะว่า เพื่อนๆอ่ะสามารถเป็นได้เป็นดั้งได้ทุกคนแล้วเพื่อนๆสามารถอยากเป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราอยากเป็นนะครับผม เพราะมันอยู่ที่ว่าตัวเรานั้นน่ะ สู้กับมันหรือเปล่าถ้าสู้นะครับผมสักวันความสำเร็จนั้นจะมาเป็นของเรานะครับนั้นกรณีนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ